รถให้เพื่อนนะครับ การที่จะส่งรถให้เพื่อนแต่ก็เราต้องมีรถก่อนนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็มี 3 เงื่อนไข ที่จะส่งรถ 1 ต้องเป็นเพื่อนกัน เกิน 72 ชั่วโมงนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งต้องส่งค่าสนิทให้กันถึง 50 ค่าสนิทครับ จากนั้นก็ส่งได้เลยครับ ก็ส่งให้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ของเพื่อนที่จะได้รับรถนะครับ ก็นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของเพื่อนที่รับรถหน้าตาก็จะเป็น
โอเคครับส่งไปแล้วครับ
แบบนี้นะครับ อยู่ในกล่องข้อความนะครับ
ส่งไปแล้วนะครับ
ก็กดรับก็ได้ ปกติเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ในคอร์รัปชันรถเรียบร้อยแล้ว
โอเค ได้ครับ